ครับสวัสดีครับพบกันเป็นประจำนะครับกับผมสุขุมในช่องสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเป็นประจำนะครับวันนี้ผม อยู่แถวแถวหทัยราษฎร์นะครับใกล้ๆกับตลาด มารวยใกล้ๆกับตลาดหทัยมิตรนะครับมีบ้านสวยๆนำเสนอหนึ่งหลังนะครับรีโนเวทแล้วสวยๆนะครับเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น4ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับเนื้อที่58ตารางวา หลังนี้นะครับไปชมกันเลยครับ อันนี้เป็นถนนเมนของหมู่บ้านนะครับบ้านหลังนี้อยู่ถนนเมนของหมู่บ้านเลยเข้าจากซุ้มประตูนะครับที่ติดกับถนนหทัยราษฎร์นะครับเข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณ450 เมตรเองนะครับนี่นะครับก็เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นนะครับรีโนเวทให้แล้วสวยๆนะครับแบบนี้ หมู่บ้าน เคซี.พาร์ควิลล์ 3 นะครับหทัยราษฎร์เป็นบ้านไทยใหญ่นะครับ4ห้องนอน3ห้องน้ำเนื้อที่58ตารางวานะครับเนื้อที่ก็เยอะนะครับ นี่ด้านหน้านะครับต่อเติมหลังคาที่จอดรถให้แล้วจอดรถในบ้านได้2คันพื้นปูกระเบื้องไว้ให้สวยๆแบบนี้นะครับ บ้านหลังนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับใกล้ตลาดสดใหญ่ๆ2ตลาดนะครับตลาด หทัยมิตรตลาดมารวยนะครับก็ระยะทางพอกันนะครับประมาณ4กิโล บิ๊กซีเลียบคลอง2ก็ประมาณ4กิโลนะครับหรือท่านใดที่จะไปตลาดมีน เนี่ยก็จะประมาณ11กิโล10นาทีน่าจะถึงนะครับตลาดมีนก็จะมีสถานีรถไฟฟ้านะครับสายสีชมพูใกล้ได้ใช้บริการแล้วนะครับใกล้เปิดใช้บริการแล้ว แล้วก็จะขึ้นด่วนจตุโชติก็สะดวกนะครับการเดินทางเชื่อมต่อหลายเส้นทางมากนะครับหมู่บ้านนี้ เดินทางสะดวกนะครับนิมิตใหม่ มาจากสายไหมก็ได้นะครับขึ้นด่วนจตุโชติก็สะดวกเลียบคลองสองก็มาได้นะครับหทัยราษฎร์ก็มาได้ นี่เลยนะครับท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ นี่พื้นปูกระเบื้อง ให้สวยๆแบบนี้นะครับด้านนี้ ปูกระเบื้อง ชนกับ รั้วด้านหลังเลยนะครับแล้วก็กำแพงรั้ว ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับ ต่อ ระแนงเพิ่มนะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวแบบนี้นะครับประมาณสัก60เซนได้ นี่นะครับก็มีประตูทางเข้าหลายชุดมากนะครับ ครัวเนี่ยมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเป็นประตูเข้าได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็มีอันนี้1ช่องทางนะครับแล้วก็ประตูหลักก็จะเป็นประตูนี้นะครับเป็นบานสไลด์กระจก ตรงนี้จะเป็นเฉลียงนะครับยก พื้นเนี่ยประมาณสัก20 เซนได้นะครับแบบนี้ ตามผมไปชมภายในบ้านกันนะครับก็ ปรับปรุงให้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับชั้นล่างนะครับเป็นห้องโถงใหญ่ๆเลยพื้นปูใหม่นะครับเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่60 คูณ 60 เซนนะครับฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบเล่นระดับไว้ให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยหมู่บ้าน เคซี พาร์ควิลล์ 3นะครับหทัยราษฎร์ นี่เลยนะครับก็ ท่านใดดูคลิปนี้และชอบบ้านหลังนี้นะครับก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ @home4 @home บ้านแล้วก็เลข4นะครับ นี่เลย ก็ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำชั้นล่างห้องน้ำมีชั้นล่าง1ห้องชั้นบน2ห้องนะครับก็ปรับปรุงให้สวยๆเปลี่ยนใหม่หมดนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้เป็นของใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่เปิดออกไปเป็นลานจอดรถนะครับแล้วก็ หลังนี้มีห้องนอนข้างล่างนะครับชั้นล่าง1ห้องเป็นห้องนี้นะครับ นี่ มีหน้าต่าง3ชุดนะครับชุดแรกจะเป็นตรงครัวนี้นะครับเปิดไปจะเป็นครัว อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นลานจอดรถด้านหน้าแบบนี้นะครับ นี่เลย หันหลังกลับมานะครับไปดู ครัวด้านหลังนะครับครัวเราต่อเติมให้เยอะเลยนะครับมีเคาน์เตอร์มีซิงค์ให้เรียบร้อยนะครับอันนี้จะเป็นซิงค์สแตนเลสนะครับ1หลุม เปิดออกไปด้านนี้ก็จะเป็นลานซักล้างนะครับเป็นบานสไลด์กระจกนะครับ ประตูเปิดออกไปก็จะเป็นลานซักล้างแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ มีเคาน์เตอร์เป็นรูปตัว I แบบนี้นะแผ่น top เป็น แกรนิโต้นะครับลายปาเก้ลายเดียวกับพื้นนะครับ นี่ อันนี้เป็น prop แต่งนะครับเป็นเครื่องทำน้ำดื่มนะครับท่านใดที่จะ ซื้อหาติดตั้งนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนไส้กรองให้ผม service ได้นะครับยินดีนะครับ แถมเตาแก๊สให้ด้วยนะครับเตาแก๊ส2หัวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ติดตั้งเครื่อง ดูดควันให้เรียบร้อยนะครับ นี่กว้างมากนะครับฝั่งนี้ก็จะมีประตู เป็นบานสไลด์สไลด์ได้2ฝั่งออกด้านข้างที่ปูหญ้านะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ประตูนะครับวนเข้าไปที่ ห้องโถงชั้นล่างนะครับนี่ห้องโถงมุมภายในบ้านออกไปหน้าบ้านแบบนี้นะครับกว้างมากนะครับหลังนี้ห้องโถงกว้างมาก นี่เลย โอเคตามผมไปชมชั้น2กันต่อได้เลยครับ บันไดหลังนี้เป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับพื้นไม้ ขึ้นมาถึงชั้น2นะครับพื้นก็ปูใหม่นะครับชั้น2เป็นกรานิโต้ลายไม้นะครับ นี่เดินตรงมาก็จะเป็นห้อง master bedroom ของหลังนี้นะครับนี่ อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านหน้าบ้านหลังนี้หันทิศใต้นะครับทิศดีนะครับทิศนี้ลมดีทิศใต้นะครับ ห้องนี้เป็นห้อง master bedroom นะครับมีห้องน้ำส่วนตัว นี่ห้องน้ำส่วนตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำใหญ่มากนะครับ นี่เลยก็ปรับปรุงให้สวยๆนะครับเปลี่ยนของใหม่หมดนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้หมดเลย นี่นะครับ แล้วก็จะมีประตู เปิดออกไประเบียงด้านหน้านะครับ ประตูหน้าต่างเปลี่ยนเป็นบานสไลด์กระจกทั้งหลังเลยนะครับ นี่เปิดออกมาก็ลมเย็นมากนะครับนี่เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับหรือใครดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ @home4 นะครับ @home บ้าน แล้วก็เลข4นะครับ นี่ประตูนี่ ใช้เกรด A เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูห้องนอนใหญ่นะครับมุมเต็มๆหน่อย นี่นะครับนี่ห้องนอนใหญ่มุม เต็มห้องนะครับนี่แบบนี้ อันนี้ห้องที่2แล้วเมื่อกี้ชั้นล่าง1ห้องใช่ไหมครับ แล้วก็ถัดมามาดู โถงบันไดชั้นบนกันหน่อยนะครับนี่โถงบันไดชั้นบนนะครับ ชึบนี่นะครับ ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่3นะครับ ห้องนี้อยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ มีหน้าต่าง2ชุดนะครับ ชุดนี้1ชุด2นะครับฝ้าก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับชั้นบน นี่เลยนะครับหมู่บ้าน KC Parkview 3นะครับหทัยราษฎร์ ทำเลดีมากเข้าซอยมาเพียง450 เมตรนะครับอยู่ถนนเมนเลยวิ่งตรงเข้ามาอย่างเดียวเลยนะครับ จากถนนหทัยราษฎร์ถึง บ้านหลังนี้450 เมตรนะครับนี่เลยนะครับ มาดูถัดไปนะครับเป็นห้องน้ำส่วนกลางชั้นบนนะครับ ก็เป็นห้องน้ำที่3นะครับก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับปูผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องสวิตนะครับ นี่นะครับห้องน้ำชั้นบนนะครับห้องน้ำส่วนกลางห้องน้ำห้องที่3แล้วก็ถัดมาดูห้องนอนที่4นะครับห้องนี้ก็จะอยู่โซนด้านหลังเหมือนกันนะครับนี่ อยู่ฝั่งนี้ สวยๆทำเลดีนะครับหมู่บ้าน KC Parkville 3 หทัยราษฎร์นะครับ นี่จะเป็นตัว L นิดนึงนะ ตรงนี้เปิดหน้าต่างออกไปก็จะเป็นด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับบ้านแถวหทัยราษฎร์เลียบคลอง2ด่วนจตุโชตินะครับแถวแถวตลาดมารวย หรือแถวแถวสารศาสตร์วิเทศนิมิตใหม่นะครับหลังนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะครับหมู่บ้าน เคซี.พาร์ควิลล์ 3 นะครับ ก็ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ @home4 นะครับ @home บ้านแล้วก็เลข4สำหรับรีวิวบ้านรีโนเวทสวยๆหลังนี้นะครับหมู่บ้าน เคซี.พาร์ควิลล์ 3 นะครับหทัยราษฎร์ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมี รีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย